สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พูดแดดแห้งพี่น้องบ่ได้เวียกได้หยังพบปานใดเลยนะครับเนี่ย เฮ็ดเวียกแล้วก็ฟ้าวแล่นเขาเจ้าห่ม <coughs> คนขาวๆจนดำเบิด <laughs> เอามีท่านผู้ชมหลายท่านถามเขามานะครับ เกี่ยวกับปุ๋ยคอกนะครับพี่น้องปุ๋ยมูลสัตว์นี่แหละนะครับ เพิ่นว่าเก็บไว้ดนตัวได้คุณภาพแห้งแย่ว่าซั่น สามปีสี่ปีเอามาใส่แล้วปานใส่ขี้คนดอกเลยเสยท่านว่า สงสัยธาตุอาหารอพยพหนีเบิดว่าซั่น มีวิธีใดที่จะปรุงให้มันธาตุอาหารขึ้นมาจะบ่ธาตุอาหารพืช คือเฮ็ดให้ปุ๋ยคอกเก่าๆนี่ มีคุณภาพขึ้นมีธาตุอาหารหลายขึ้นว่าซั่น ชาวทุ่งแนะนำแน่นะว่าซั่นใส่หยังแนวว่าซั่นนะครับมื้อนี้ก็เลยไปค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เกี่ยวกับการ ปรับปรุงคุณภาพ ปุ๋ยหมักเอ้ยปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ที่พี่น้องเขาเก็บไว้ดนๆ นะครับ บาง ท่านก็เก็บไว้จนห้าปีสิบปีก็มีนะครับสำหรับมูลสัตว์นะ นะครับ บางท่านก็สองปีสามปีนะครับ ซึ่งผ่านไปหนึ่งปีสองปีแล้วคุณภาพมันจะย่อยลงไปเรื่อยๆเออจะด้อยลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ยิ่งการเก็บรักษาที่บ่ถือวิธีนี่อ่ายิ่งเฮ็ดให้ธาตุอาหารหนีเร็ว สุดท้ายเหลือแต่ขี้ค้อนดอกนะครับ อ่าซึ่งการนำจะนำกลับมาใส่ใหม่นะครับ พี่น้องนะครับ มันก็จะให้ธาตุอาหารพืชได้บ่เต็มที่บ่ค่อยงามว่าเถอะ นะครับ สังเกตว่าพี่น้องไปซื้ออ่าปุ๋ยคอกที่เขาเจ้าตากแดดคักๆนี่จักแดดไม่รู้ละ นะครับ สอบข้าวบ้านนี่ยกมือเดียวก็ขึ้น เนื่องจากมันแห้งคักโพด ธาตุอาหารไปเบิดละนะครับเหลือบ่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งจักอันว่าเถอะบ่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ เขาขายให้สอบราคาถูกๆสามสิบสี่สิบบาท ผู้บางคนสั่งมาสองร้อย สามร้อยสอบ เมื่อเอามา ใส่ต้นไม้เอามาใส่พืชใส่ผักแล้วมันก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับ มันก็ได้แค่ในแง่ปรับปรุงดินนะครับปรับปรุงโครงสร้างดิน ส่วนธาตุอาหารนั่นเหลือหน่อยเต็มที่นะครับ มื้อนี้ก็เลยจะมาบอกวิธี ปรุงปุ๋ยคอกเก่า ให้มีคุณภาพสูงให้มีธาตุอาหารพืชสูงๆนะครับโดยการนำวัสดุ ที่มีธาตุอาหารพืชอยู่แล้วมาผสมเข้าไปนะครับ ซึ่งชาวทุ่งจะแนะนำอยู่ประมาณจากสี่ซ่าหาอย่างนี่แหละครับ <coughs> ซึ่งวัสดุเหล่านั้นนะครับได้รับการวิเคราะห์วิจัยจากกรมพัฒนาที่ดินเนาะหรือสำนัก วิชาการอื่นๆนะครับวิเคราะห์วิจัยว่ามีธาตุอาหาร สูงมีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชหลายนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณจากชาวทุ่งยกตัวอย่างมาสี่ซ่าหาตัวนะครับพี่น้อง นับตั้งแต่ตัวที่หายากๆราคาแพงๆจนกระทั่งที่ตัวที่แทบจะบ่มีราคาแล้วก็หาได้น้ำบ้านเฮานะครับพี่น้อง นะครับตัวหายากราคาแพงนี่ก็เช่นเช่นพวกกากถั่วเหลือง พวกปลาป่นนะครับซึ่งเป็นวัสดุเป็นวัตถุดิบที่ใส่ ผสมในอาหารสัตว์นะครับพี่น้องนี่อันนี้ราคาแพงนะครับเชื่อว่าพี่น้องเขาหายากอยู่แล้วล่ะนะครับให้ธาตุอาหารสูงก็จริง แต่หายาก หรือถ้ามีก็ราคาแพงก็บ่คุ้มอีกนะครับแล้วก็เลยเลยบ่แนะนำนะครับพี่น้อง เช่นกากถั่วเหลืองนี่ไนโตรเจนแปดเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับ สูงกว่าแหนแดงอีก แต่ขอสำคัญคือมันแพงหรือที่ละปลาป่นนั่นสิ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บนไนโตรเจนนะครับ แต่มันแพงนะครับพี่น้อง เอาตัวที่เฮาหาได้ในท้องถิ่นราคาพอฟัง ธาตุอาหารก็โอเคเนี่ยนะครับเมียได้เนี่ย ตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือรำข้าวนะครับพี่น้อง ห้ำข้าวบ้านเฮาเนี่ยว่าเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็แล้วแต่นะครับ ถ้าได้เป็นลำอ่อนหรือลำละเอียดยิ่งดีนะครับ เพราะว่ากรมพัฒนาที่ดินวิจัยมาแล้วว่าในรำข้าวนะครับ จะมีธาตุไนโตรเจนอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้นะครับเพราะว่ามาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปกับไนโตรเจนก็ หนึ่งจุดห้าอยู่แล้วนะครับพี่น้อง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ในลำเขาจะมีไนโตรเจนอยู่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมีฟอสฟอรัสนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็มีโพแทสเซียม หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นวัตถุดิบที่พี่น้องเข้าหาง่ายนะครับราคากับพ่อฟังกระสอบหนึ่งร้อย สองร้อยบาทนี่กับพ่อซื้อนะครับเพราะว่าในการเอามาผสมกับปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกเก่าๆเนี่ยครับ จะใส่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสิบก็สุดแต่พี่น้องจะหาได้นะครับ ลำเขาหนึ่งกระสอบปุ๋ยคอกห้ากระสอบหรือสิบกระสอบก็ใส่ได้นะครับเมื่อผสมคู่เข้ากันดีแล้วก็ลดด้วยจุลินทรีย์อาจจะเป็น อี เอ็ม หรือสังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์ที่เขามีนอกกล้วยเนี่ยก็ได้ มักไว้หามือเจ็ดมือนะครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยคอกที่มีคุณภาพสูงขึ้นมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้อง ลำเขาเนาะต่อมากอะ หาตัวที่พ่อหาได้นะ กากกาแฟได้บ่พี่น้องบาง ท่านก็อาจจะอยู่ใกล้ร้านกาแฟมีกากกาแฟเหลือหลายก็สามารถเอามาเป็นตัวผสมกับมูลสัตว์ผสมกับปุ๋ยคอกเก่าเฮ็ดให้ปุ๋ยคอกนั้นมีคุณภาพเพิ่มขึ้นซึ่งในกากกาแฟนะครับ ก็จะมี ไนโตรเจน สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนหลายเนี่ยนะครับ ฟอสฟอรัส หนึ่งจุดหก โพแทสเซียม นะครับหรือ เค สองจุดหก นะครับซึ่งได้จากขี้เถ้านั่นเองนะครับขี้เถ้าของกากกาแฟเนาะนะครับ นี่ก็เขาท่านะครับ ต่อมากอะ ตัวที่หาง่ายมันแทบจะบ่ได้ซื้อหรือบ่ได้ซื้อเลยอ่านั่นหนึ่งเขาทุกเช้าต้องกวาดออกจากก้นเตาซะก่อนเดี๋ยวมันไปอั้นทางเตา นั่นก็คือขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าจากไม้นะครับแต่เอาฟืนดังไฟนี่แห้งได้ขี้เถ้าไหล นะครับขี้เถ้านี่ก็สามารถเอามาผสมกับมูลสัตว์ได้นะครับพี่น้องเอามาผสมกับปุ๋ยคอกเก่าๆได้เพื่อเพิ่มธาตุอาหารพืชได้นะครับ เพราะว่าในขี้เถ้าเนี่ยเขาบอกว่ามีไนโตรเจน หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสบ่หลายนะครับ ส่วน โพแทสเซียมหรือธาตุอาหารตัวที่สามธาตุอาหารหลักตัวสามซึ่งจะช่วยให้ พืชแตกตาดอกได้ดี ผลหมากหมากผลเจริญเติบโตดีรสชาติดี มีถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยพี่น้อง สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขี้เถ้านะ เอามาผสมกับมูลสัตว์นะครับเนื้อคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือ มันมีความเป็นด่างสูงนะครับสามารถลด ปรับสภาพดินกรดได้ดีนะครับโดยช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนซุกๆนี่ ฝนเล็งๆนี่ดินส่วนใหญ่จะมีคุณสมบัติเป็นกรดนะครับ นั่นขี้เถ้าเขานี่โอเคเลยนะครับพี่น้อง เอาเป็นขี้เถ้าผงๆนั่นแหละมาผสมกับมูลสัตว์นะครับ ต่อมาก็บางท่านบอกว่าแกบดำเด้ได้บ่แกบดำก็หาง่ายอยู่นะสิเอาในแกบดำนะครับ นอกจากจะมีธาตุอาหารแล้วนะครับยังมีซิลิก้า ที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับเมื่อ ลงไปอยู่ในดินก็จะถูกจุลินทรีย์แปรสภาพเป็นซิลิคอนนะครับพี่น้อง ซึ่งอยู่ในแกบดำมีซิลิก้าอยู่ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางเทื่อก็นิยมเอิ้น แกบดำแปดสิบห้าก็มีนะครับนั่นก็หมายถึงว่าซิลิก้าอยู่ในแกบดำมีถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ซึ่งเจ้าซิลิก้าเนี่ยจะช่วยให้พืชแข็งแรงนะครับ ทนโรคได้ดีนะครับ ไนโตรเจนในแกบดำบ่มีได้พี่น้องนะหาค่าไม่ได้ไปสั่นวัดแล้วบ่มีค่าหาบ่พอสั่น ส่วนฟอสฟอรัสมี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีน้อยมากนะครับ เคกับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วก็คือแกบดำนี่ เป็นวัสดุปรับปรุงโครงสร้างดินได้ดีนะครับแต่ไม่มีธาตุอาหารพืชนะครับพี่น้องนะครับ อุ้มน้ำอุ้มความชื้นอุ้มปุ๋ย นะครับดูดซับธาตุอาหารแต่ในตัวของแกบดำไม่มีธาตุอาหารพืชนะครับ แกบดำแกบผู้เด้แกบดิบแกบสดนะครับแต่เป็นแกบผู้เก่าๆเนี่ยนะครับพี่น้อง นะครับ นี่จะมีซิลิก้าอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เมื่อแตกตัวเป็นซิลิคอนเราจะสูงนะครับพี่น้อง มีไนโตรเจนอยู่บ่ถึงครึ่งนะครับ ฟอสฟอรัสอยู่ ศูนย์จุดสอง โพแทสเซียม ศูนย์จุดเจ็ด ว่าง่ายขึ้นในแกบกับธาตุอาหารพืชบ่หลาย แต่คุณสมบัติในทางดีของเขาก็คือปรับปรุงโครงสร้างดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุยอุ้มน้ำอุ้มปุ๋ยได้ดีอ่าเป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์ได้นำนะครับ ต่อมากับมูลค้างคาวอันนี้ก็ห่วยครับมันทางบ้านเศร้าทุ่งเลยบ่มีแล้วมูลค้างคาว เห็นอยู่หม่องมันอยู่ แต่บ่กล้าไปเอาย่าน ส่วนอยู่เมมหม่องเผาศพ เวลาจูดไฟเขาแตกบ่มออกจากทั้งปองควนทั้งสูงมัน เป็นพันๆตัว <coughs> ขี่มันก็อยู่ทั้งนั้นล่ะแต่บ่กล้าไปเอาย่าน <laughs> ขูดกอดกอดจะไปเฮ็ดหยังบ่ว่าได้ <laughs> แลนบ่หม่องจอดได้นะครับ นี่คือการเพิ่มคุณภาพของปุ๋ยคอกเก่านะครับซึ่งธาตุอาหารเหลือหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าในปุ๋ยคอกนะครับถ้าเฮาเก็บรักษาบ่ดีนี่การสูญเสียธาตุอาหารพืชอาจจะสูญเสียได้ง่ายนะครับ ปล่อยตากแดดตากฝนตากน้ำถือน้ำซ้อไปน้ำน้ำแน่ยังแน่สุดท้ายก็จะเหลือแต่กากนะครับเหลือแต่อินทรีย์วัตถุนะครับ เหลือแต่ขี้ค้อนดอกเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับ การรักษาคุณภาพปุ๋ยคอกนะครับ นะครับก็อาจจะมีการเติม ปุ๋ยบางชนิดเข้าไป เพื่อให้เป็นตัวดูดธาตุอาหารไว้เช่น ปุ๋ยฟอสเฟต ปุ๋ยซูเปอร์ฟอสเฟตหรือเติม หินฟอสเฟตก็ได้พี่น้องนะครับ <coughs> ที่มีขายอยู่ตามร้านที่เขียนบอกว่าศูนย์สามศูนย์จะกาด ดอกจิกกาหัวเสือกาอย่างก็แล้วแต่ละแล้วแต่นะครับ อาจจะเขียนบอกว่าสูตรศูนย์สามศูนย์น่ะคือหินฟอสเฟตเอาไปผสม ในปุ๋ยคอกนะครับพี่น้อง เพื่อรักษาธาตุอาหารอื่นๆไว้เพราะว่าไอ้เจ้าธาตุฟอสฟอรัสนี่นะครับ จะเป็นตัวที่ดูดธาตุอื่นๆไว้บ่ให้หนีบ่ให้สูญหายง่าย ลดการสูญเสียธาตุอาหารโดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับซึ่งไปเร็ว ก็ได้คือกันแล้วก็เก็บให้มิดชิดห่อให้เรียบร้อยหรือมีโครงหลังคาถ้าเป็นโรงเก็บ นะครับอย่าให้ถือฝนอย่าให้ถือหยังนะครับ คุ้มให้มิดชิดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาก็จะย่อยของเขาไปเองนะครับเขาก็จะเปลี่ยน แร่ธาตุต่างๆอยู่นั่นให้กลายเป็นอาหารพืชนะครับพี่น้อง หรือถ้าได้มาเก่าๆบ่มั่นใจว่าจะเขาเก็บจะได้ซื้อมาจะเนี่ยก็แต่ละกระสอบเบาแว่งแว่งนี่เนี่ย คือว่าบ่ยั่งแล้วละธาตุอาหารว่าซั่นก็หาวัสดุที่ขวัญใจชาวทุ่งเว้าถึงนี่มาผสมนะครับบ่ว่าจะเป็นห้ำ ลำอ่อนนะครับ กากถั่วเหลืองถ้าท่านหาได้ปลาป่นถ้าหาได้เนาะ นะครับแกบดำนะครับแกบเก่า หรือกระมูลสัตว์อื่นๆก็ได้หรือว่าสังกะ ดินล้วนก็ได้ด้วยพี่น้องนะครับเอามาผสมนะครับดินใต้ต้นไม้เนี่ยดินใต้ต้นซ้ำสาดินใต้ต้น อ่ะ กระถินเทพาเนี่ยก็สามารถเอามาผสมกับ ปุ๋ยคอกเก่าได้เพื่อเพิ่ม คุณค่าทางธาตุอาหารพืชนะครับพี่น้อง นะครับหรือจะผสมหลายๆตัวก็ได้ ห้ำอ่อนก็มี กากกาแฟก็มี แกบดำก็มีแกบดิบก็มีใบไม้ผุก็มีผสมกันเข้าไปให้กลายเป็นปุ๋ยหมักอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับนี่คือการเพิ่มปริมาณธาตุอาหารให้กับปุ๋ยคอกเก่านะครับซึ่งถ้าใส่แต่ปุ๋ย คอกร้อนๆเก่าๆนะครับธาตุอาหารอาจจะบ่หลายนะครับเอามาปรับปรุงพลิกแพลงเอาเนาะนะครับ ที่หาง่ายที่สุดนี่คือว่าน่าจะเป็นลำนะครับ พวกคนบอกว่าอาหารสัตว์ได้บ่หัวอาหารได้บ่ ยิ่งดีนะครับแต่ข้อสำคัญคือได้ซื้อนี่แล้วล่ะ สอบหนึ่งกับสี่ซ่าหาร้อยโอ้บ่คุ้มนะครับ <coughs> แต่ว่าขันร้อยมาได้ก็ดีได้ละบ่ได้ซื้อ จากโลหนึ่งสองโลสามโลได้อาหารปลาดุก มาจากสามกิโลนี่ก็ให้ ปุ๋ยคอกจากสามสอบนี่ก็โอเคเลยนะครับ คลุกเข้ากันดีๆก็ปุ๋ยคอกลดด้วยน้ำจุลินทรีย์หมักไว้จักเก็ดมือเอาไปใส่ ก็จะเฮ็ดให้ปุ๋ยคอกนั้นมีธาตุอาหารพืชเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือการปรับปรุงคุณภาพของปุ๋ยคอกเก่า ให้กลับมามีประโยชน์กับพืชให้กลับมาเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชเนาะนะครับอ่ะนำมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ อ่าเดี๋ยว จะได้ เตรียมดินเข้ากระถางปลูกต้นไม้ต่อนะครับ ได้เท่านี้ละฮ้อนแลนเขาแต่ห่ม บ่ได้เวียก <laughs> เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ